เย้สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ใน map โซนิกการซึ่งเป็น map โซนิกที่ไม่ธรรมดาแน่นอน วันนี้เราจะเล่น map Shin Sonic นั่นเอง มากับเจ้าหมีคุณยายแกรนดี้แล้วก็แฟนคลับนะครับนี่วู้
นี่
ตอนเนี้ยคือกระแสเนี่ย Shin Sonic เนี่ยที่กลายร่างเนี่ยน่ากลัวมากๆ ใครเคยดูเนี่ย
เป็นไงอะ
ช่วยคอมเมนต์บอกกันได้เป็นไงใช่ไหมอ่ะ
มันเป็นซูโคสิตเหรอ
สุโคสิ <laughs> ดีดีดีอ่ะลองดูว่ามันน่ากลัวแค่ไหน มันตัวแบบหยิกหยีมากเลย แล้วก็แปลงร่างได้ด้วยนะ ดี เป็นไง
อันนี้มันซูโคสิตแล้วเนี่ยดู
<laughs> ดี
ทำไมหน้าตามันอัปลักษณ์จังเลยเนี่ย
ใช่ใช่เอาเจ้าหมีแล้วแกไม่แปลงร่างเหรอ
ไหนลองดูดิแปลงร่างดิ
หน้าตาน่ากลัวมาก เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่มี jump scare ด้วยเหรอ นี่นี่ดู jump scare นะ
นี่
เฮ้ยมันกดไม่ได้อ่ะ
ไอโซไอโซนิกที่มันน่ารักน่ารักอะนะ
โอ้แล้วนี่น่ารักไหมล่ะ
ทำไมหน้ามันเป็นอย่างเงี้ยหน้าเป็นไททันวิปริตเลยเนี่ย
เออ อ่ะ ขอ reset ก่อน นี่เราก็ต้องตามหาในประมาณนี้นะครับ มาตามหาด้วยกัน ใครได้เยอะก็บอกกันด้วยนะ นี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ นี่นักเกิลนักเกิลเป็นไง มา มาลองแปลงร่างกัน ฟึบ นี่เลย มาแล้วเจ้า
ดูดิ
นักเกิลโอ้โห ตัวสีแดงนะครับ
โอ้
ยังไม่เจอตัวโซนิกเลยอะเออเดี๋ยวขอหาก่อนนะ มันน่าจะขึ้นตรงนี้ได้อ๋อขึ้นไม่ได้ทุกคน แสดงว่าเราต้องไปทางอื่น
นี่นี่นี่เจออันเจออีกอันแล้วเจออีกอันแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดอันนี้
ไหนนี่หรอ
อันนี้เหรอ
อุ้ยเก็บก่อนเฮ้ยวิชาโด
ใช่
นี่ครับเราได้ชาโดเรียบร้อยแล้วแปลงร่างเป็นชาโดก่อนนี่ชาโด อุ้ยตัวนี้เท่อะดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เท่มากกว่าเดี๋ยวชาโดเอ้ย
ไอ้ตัวนี้เท่เป็นพิเศษเลยฮะ
เดี๋ยวนะมันดัดฟันหรือว่าฟันมันจัดฟันก่อนไหม <laughs> ดูฟันมัน
นี่อะไรเนี่ยฟันอะไรเนี่ย
โอ้ดูฟันมันสิมันน่าจะจัดฟันนะเนี่ยอือ
โอ้ดูมันจัดฟันมันมันไม่ได้จัดฟันแล้วเจ้าต่อตอร์ปิโดอันนี้ก็เรียกว่าฟันเป็นแมงแล้วเนี่ย
ฮะ เออ
ฟันผุ
เออไม่ได้แปรงฟันเลยเอออย่าลืมแปรงฟันกันนะทุกคนเราไปร่างต่อไปดีกว่าฟึบกับร่างนี่มาตรงนี้เจออีกตัวหนึ่งคืออะไรอะอะไรอะเอมมี่เหรอใช่ปะอ่านว่าเอมมี่ปะไม่แน่ใจลองดูอยู่ตรงไหนนี่ตัวสีชมพู
เอ๊น่ารักมากเลยหน้าเหมือนยายเลย
นี่ นี่ นี่
เออนี่ไงดูคิ้วดิแต่ทำไม
น่ากลัวน่ากลัวน้อยกว่าคุณยายแกนี่เจ้าต่อตอร์ปิโด
เออแต่แต่ตัวนี้
อ้าว
นี่นี่มีฟันสองแถวด้วย
มันมันลอยลอยอ่ะ ไหน
มีฟันสองแถวด้วยดูดิมีฟันสองแถวด้วย
ฮะ เฮ้ยจริงด้วย
เออใช่ใช่ใช่ คือประเด็นคืออยากซูมคิวนะแต่ตัวมันลอยอ่ะ <laughs> เออเนี่ย
นี่ทำต้องต้องเล่นนี่เล่นเล่นมุมกล้องหน่อยเล่นมุมกล้องถ่ายมุมถ่ายมุมกล้อง
เล่นอะไร เออ เล่นยากซะด้วยมาคิวตั้ง
เล่นมุมกล้องนี่
อ่ะเราไปหาอีกตัวดีกว่าว้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดูดูนี่
กระโดดไม่ได้อ่ะคืออยากจะเป็นตัวนี้นะแล้วกระโดดข้ามอ่ะได้ปะลองดูว้าวโอ้ยจมน้ำแล้ว ไม่ได้เราต้องกลับไปที่เดิมเฮ้ยหรือว่าตรงน้ำมันมีเฮ้ยนี่นี่มีทางขึ้นตรงนี้ทุกคน
ทางลัดเหรอ
พอมันลอยอย่างนี้นึกถึง Predator เลยปะทะเอเลี่ยนอะ
เออ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยหรือว่าเราลองมาทางนี้บ้างมะมันเผื่อจะมีนี่ทางนี้
ตอนแรกคิดว่า obby อะเนี่ย
เออไม่ใช่ obby นะเฮ้ยนี่ไงเจ้าหมีเจออีกตัวหนึ่งแล้วนี่ตัวนี้เฮ้ยกดได้ปะ
อะไรอะตัวอะไรอะตัวแมลงสาบเหรอฮะ
เฮ้ยอะไรอ่ะโซนิกโดนคำสาป
โซนิกโดนแมลงสาบเหมือนเหมือนแมลงสาบเลยดูดิเนี่ย
คำสาป
คำสาบยาก
โอ้เนี่ย
โอ้น่ากลัวน่าเกลียดดูดิ
ใช่นี่โซนิกโดนคำสาปทุกคน โอ้น่ากลัวมากๆอุ้ยดูมือมีเลือดด้วยตัวนี้อยู่ใกล้ๆเลยมาเจ้าหมีเก็บกันอ่าแล้วก็กดเฮ้ยอะไรอะนักเคลื่อนไหว ตัวสีขาวทุกคนปึ๊บเป็นไง
นี่
นี
โซ่นิกวอลบอยบอกไว้ก่อนเลย
<laughs> วอบอย
นี่แมดแม็กวอลบอยโซนิกวอลบอยแมดแม็กวอลบอยนี่
โอ้ นี่แล้วประเด็นคือทาลิปสติกสีดำด้วยนะ
จงจงนี่ดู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 ไว้ก่อนจงดูค่ะ ว้า
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวจะต่อตะวีโดดูนี่ดิดูดูนี่ดูนี่
โอ้ย เฮ้ยลอยได้ไงอ่ะอุ้ยอุ้ยไม่ซื้อไม่ซื้อ
ดู จงดูค่ะ จงดูค่ะ
เออ
เห็นไหมข้าลอยได้
โอ้ย
เฮ้ย
ฉันก็ลอยได้เห็นปะเห็นปะเนี่ยเออ
ใช่ลอยได้จริงๆด้วยอ่ะ
ฉันว่านะชั้นบนตรงเนี้ยมันน่าจะหมดแล้วนะตรงเนี้ยเนี่ยไม่เห็นมีเลยหรือว่ามันอยู่ข้างบนเหรอข้างบนตรงนี้มันเดินได้ไหมเฮ้ยขึ้นตรงนี้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบจึ๊บอุ้ยแต่ยากยากอยู่อุ้ยอุ้ย
เหยียบหัวเหยียบหัวขึ้น
ฉันว่านะไปหาง่ายๆดีกว่าปะฉันว่าต้องมาฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้จะกระโดดอย่างเดียวชึบนี่เราก็กระโดดขึ้นจึงจึงโอเค เราก็อุ้ยนี่ไงคุณยาย Baby Sonic
ไหนเนี่ยเหรอว้าวโอ้โห
นี่คุณยายลองเปลี่ยนสิ Baby Sonic เป็นยังไง
ได้ได้เดี๋ยวยายเปลี่ยนให้ดูอุ้ยตัวนี้หน้าเหมือ่นหนูเลยอ่ะ
นี เออหนูไหนอะ
<laughs> ฉันรู้สึกว่ามันหน้าเหมือนหนูอ่ะ
ไอ้ตัวอะไรเนี่ยนะ หน้าตาน่าสยองขวัญไงไม่รู้เนี่ย
เออ Baby Sonic นะครับเป็นตัวแบบนี่ครับหน้าตาก็อย่างเงี้ยแล้วเราต้องไปไหนต่อเนี่ยมันไม่มีทางไปแล้วอะ
ฮะ ตรงนี้เหรอเดี๋ยวฉันหาแป๊บหนึ่ง
ใช่ เนี่ยเราวนมาแต่ฝั่งโน้นมีเยอะเลยอืม
นี่ ปึ๊บปึ๊บนี่เราต้องเหยียบก้อนเมฆตรงนี้เจ้าต่อตอร์ปิโด
ไหนโอ้โหใครจะกระโดดถึงหน้า
ลองดูลองดูนี่
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วมันมันตรงนี้นี่นี่เหยียบขึ้นมาข้างบนนี่ไงแล้วก็
ใช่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 
กระโดดขึ้นเหรออุ้ยโอ้เยี่ยมโหเจ้าหมีขึ้นมาได้แล้วก็ไปฝั่งนู้นอุ้ยยากอยู่ไหนลองดูสิสามสองหนึ่งฮืดอาจะไม่ถึงอ่ะแต่ว่ามาตรงนี้แทนได้เนี่ยเหยียบตรงนี้ได้ฮึบจึบโอ้ยเกือบโอ้โห หลังๆนี้เริ่มยากขึ้นแล้วทุกคนเราต้องทำให้ได้เราไปหาอื่นก่อน <laughs> วิธีแก้ปัญหาของเราก็คือนี่เลย ซื้อ super jump <laughs> เนี่ยกดไปเลยแล้วเราก็จะได้ super jump มานี่วืบกระโดดสูงเอ้ยมีใครขึ้นไปอ่ะเจ้าหวีเอ้ยเจ้าหวี
นี่
ไหนโผล่หน้ามาสิ
อะไรฮะ
นั่นไงเจ้าหวีข้างบน
นี่
โอ้ยจริงด้วย
โอ้ยกระโดดสิเออเออนั่นไงโอ้โหนี่เอ้า
โดดดึงดึงนี่
โดดสองชั้นได้เหรอ
มันโดดได้สองครั้งใช่
เอาเหรอ
ถ้าเล่นธรรมดามันก็โดดได้แค่สองชั้นเห็นไหมเนี่ย
อ๋อไหนอะเราเอาสปริงออกแล้วก็อ๋อกระโดดได้สองชั้นเข้าใจละ
เนี่ยดึงเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ว่าซื้ออันนี้มาแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องไปเก็บจริงๆมันมี speed ด้วยนะคุณยายเราเอากระโดดก็พอเนาะอืม
อ่ะ ใช่ใช่กระโดดอย่างเดียวก็สูงอยู่แล้วเนี่ย
เออชึบนี่อ่าโอเคน่าจะเก็บ item ได้ง่ายขึ้นมาเราไปกันดีกว่าไปหาเจ้าหมีดีกว่าเจ้าหมีฉันมาแล้ววืบนี่วูวู
โอ้โห นี่อะไรอะไม่โดดสูงจังเลยเนี่ยฮะ
เป็นไง เออ item Robux อะ เออแล้วตรงเนี้ย
มัน
ฉันว่ามันบังคับ
มีอะไรบ้างตรงเนี้ย
มันบังคับให้ Robux อะตรงเนี้ยฉันขึ้นมาดูให้ตรงนี้ไม่เห็นมีเลย
อ้าวแล้วเราจะเติม
เนี่ย
Robux มาทำไมในเมื่อมันไม่มีเนี่ยฮะ
เออนั่นน่ะดิตรงนี้ก็ไม่มีแต่ว่าเราไปฝั่งนู้นได้เดี๋ยวฉันขอไปดูฝั่งนู้นก่อนนะเดี๋ยวนะตรงนี้เป็นโซนหิมะเหรอฮึบเดี๋ยวฉันดูให้นะแป๊บหนึ่งทุกคนเดี๋ยวเป็นตัวแทนหมู่บ้านให้เฮ้ยมีอันนึงใช่ปะนี่แมวนี่ไม่ใช่หรอครับ
มีไหม
<laughs> เป็นแมวตรงเนี้ยเออเจิบมาแล้วโอ้ยกระโดดได้ง่ายขึ้นข้างในไม่มีโซนหิมะไม่มีเลยเหรอเนี่ยเราไม่ย่อท้อนะครับเราต้องตามหาให้ได้พวกเราโซนิกสัตว์ประหลาดทั้งหลายอืมรู้สึกว่าแถวนี้จะไม่มีเลยทุกคนมีแต่ snowman เอสกิโมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคลิกก็ไม่ได้หรือว่าจะอยู่ชั้นบนขอดูก่อนนี่ก็ไม่มีเจอหมวกอ๋อแสดงว่าโซนนี้มันไม่น่ามีงั้นเดี๋ยวเราจะกลับไปที่โซนสีเขียวนะครับอ่ะคุณยายเจ้าหมีคือตรงโซนหิมะฉันไม่เจอเลยอ่ะ
หรอ
เออนั่นน่ะสิฮะ
อันนี้นี่ไงหางโซนิกนี่ไงขนนกโซนิกขนโซนิก
มันหยิบไม่ได้อ่ะไอ้ข้างล่างเนี้ย
ทำไมหยิบไม่ได้อะอุ้ยทิ่มบาดมือขนโซนิกเลย
โอ้ย เดี๋ยว
เหมือนขนทุเรียนเลยอะดูดิฮะ
โอ้ยงั้นแสดงว่าเราต้องอยู่โซนเขียวๆแล้วมั้ง
นี่นี่ตรงนี้ก็มีนะอีกสองอัน
ฮะไหน
ข้างล่างเนี่ย
อ๋อเออใช่ตรงนู้นกับริมตรงนี้เออ
ตรงเนี้ยใช่เนี่ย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 ดูดิ
เออไหนเจ้าหมี
อุ้ยเดินบนน้ำได้ด้วย
นี่ใช่ไหมขึ้นตรงนี้
นี่ใช่ขึ้นนี่เลยเนี่ย
อ๋อ thank you เจ้าหมีอุ้ย
นี่
โซนิกเทปนี่ไงที่ดังอ่ะเราเจอแล้วตัวนี้เลย
ตัวนี้เหรอตัวนี้นะที่ดังเนี่ยฮะ
ใช่ ใช่ตัวนี้แหละที่เขารอดูกันอยู่
ทำไมอ่ะน้ำมันก็ทู่ๆอ่ะเอาไม่ทู่ดิ
นี่โซนิกเทป
แหม
โอโซนิกเทปโซนิกบัตสกอตเทป
โอ้โห ไม่ใช่บัตรสกอตเทปโอ้ยพูดซะเสียเลยเจ้าหมีเนี่ย <laughs> ไม่ใช
อ้าวไม่ใช่เหรอ มันก็จะมาสก่อตเทปได้นะเนี่ยมันกระโดดได้เว้ยเนี่ยดูดิ
มันเป็นโซนิกสุดหลอนน่ะ
เหมือนแมลงสาบเลยเนี่ยฮะ
เห็นไหม
นี่มันหลอนแล้วเหรอเนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยนะหน้าตาเหมือนโซนิกกินเห็ดเงี้ยดูไม่เห็นหลอนเลย
เออ
ดู
แล้วมันถืออันนี้ได้ปะว้ายว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โซนิกเทปปิวออกนอก map แล้ว
โซนิกเทปปิวออกนอก map เป็นไงอะฮะ
<laughs> มันถือสปริงใช่ปะแล้วมันก็เด้งออกข้างบนนอก map โอ้
แสดงว่าเครื่องแรงจัดบอกเลย
จริง อ่ะ reset ก่อนนะครับเมื่อกี้มีอีกอันหนึ่งอ่ะที่อยู่ข้างบนใช่ไหมเจ้าหมี
ตัว ใช่ใช่มีอีกอันหนึ่งเดี๋ยวหาก่อนวิธีขึ้นมันขึ้นไปยังไง
อ๋อนี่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  นี่นี่นี่อยู่นี่แหละ
ไหนไหนไหน
เอ้ยซูเปอร์โซนิกนี่ซูเปอร์โซนิกมาแล้วซูเปอร์โซนิกก็คล้ายๆซูเปอร์ไซย่าปะดูดิผมทองอย่างเงี้ยอ๋อซูเปอร์ไซย่านั่นเองแต่ว่าเขาเรียกว่าซูเปอร์โซนิก
ซูเปอร์ไซไซนิก
มีอีกอย่างหนึ่งซูเปอร์ไซตามะ เออเงียบกริบ
มีไซตามมาด้วยเหรอ
ไม่มี
เห็น
<laughs> อ่าอุ้ยเดี๋ยวมาจากไหนเนี่ย <laughs> เจ้าหมี
มาจากบนนู้นเห็นป่ะเนี่ยคุณยายกำลังโดดอยู่เลยเนี่ย
อุ้ย
มาแล้ว
นี่นี่ครับก็คือไม่ต้องเติม Robux ก็เทพได้ดู
นี่
<laughs> นี่นี่นี่
น่า
เจ้าหมีเอา
อะไร
นี่ไม่ใช่ตัวนี้มันต้องซูเปอร์โซนิกนี่มัน tail tail มันคือหาง
อ๋อ
นี่ต้องอันนี้
ซูเปอร์โซนิกนี่เหรอ
เออนี่ใช่
น่า
แต่ว่าทุกคนฉันเจออีกตัวหนึ่งแล้วนี่
ไม่รู้
ไหน
อยู่นู้นเลยอยู่ฝั่งนู้นเลยเนี่ยที่ฉันกำลังไปเออ
แป๊บหนึ่งรีโมทแป๊บโดดไม่ขึ้น
รีรีม็อบแป๊บ <laughs> นี่ครับเราเจออีกตัวหนึ่งแล้วนี่คือ Super Sonic Blue นะครับ Super Sonic Blue แต่แต่นี่ครับ Super Sonic Blue นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เออก็คล้ายๆ Sonic Tape หรือเปล่าแต่ว่ามันมีสายฟ้า texture นะครับแล้วก็มีอะไรข้างบนตรงหัวมันเจิบเจิบเจิบแต่ jump scare ใช้ไม่ได้เหรอเฮ้ย
ไหน อ้า
เอา ใช้ได้แล้ว อ๋อบางตัวใช้ได้บางตัวใช้ไม่ได้ใช่ไหม
กดกดไงอ่ะ
เนี่ยมันมีปุ่มให้กดอะ reset mob กับ jump scare โอ้ โอเค
นี่
ใช้ได้แล้ว
นี่
เออแต่ว่าทำไมบางตัวใช้ไม่ได้เดี๋ยวขอดูนะอ่าลอง Shadow ดู Shadow jump scare สิ
นี่
jump
นี่
Shadow jump สิเอาไม่ jump ถ้าเป็น Tail อะ
นี่ นี่
Tail jump ไหม Tail jump Tail jump
แนวสั้น
Tail ไม่ jump ถ้าเป็นเอ่อ
โซนิกเป็นโปลิโอ
Sonic Tape อะ Sonic Tape ก็ไม่ jump jump แค่ตัวเดียวเหรอเนี่ย
โซนิกโปลิโอ
เจ้าหมีหยุดเล่นก่อน
งา
โอ้นี่ครับนี่คือเจ้าหมี
นี่ ฉันเจอด้วยเมื่อกี้เจออีกอันหนึ่งด้วย
อยู่ไหนอะ
นี่นี่ตามมาตามมาโดดมา
ตามไงอะต้อง
ต้องรีม็อบก่อนรีม็อบ
ตามยาก เออโอเครีม็อบก่อนโอเค
นี่นี่อยู่ตรงนี้โดดขึ้นมาใช่แล้วก็โดดขึ้นไปข้างบนนู้น
ขึ้นข้างบนเหรอ เออโดดโดดให้เพื่อนๆดูหน่อยมันต้องโดดเสานี้โอเค
นี่ ใช่
อ๋อเจอแล้วอยู่นี่เจ้าหมี thank you มากมา
นี่
หุยเวอร์ชันสองนะครับติดคำสาปไหนดูสิ
คำสาปเวอร์ชันสอง
ใช่นี่เป็นร่างสองเห็นปะโอ้โห
ง่า
หุยน่ากลัวมากร่างนี้
หน้าตานี่โซนิกเป็นซูโคสิต
ซูโคสิต
ปาราชิกเข้าชิ
ซูโคสิตนี่โซนิกเป็นซูโคสิตนี่
เออดูดูฟันของมันสิแหลมคมมากๆเลย
อ่า งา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 
โอ้ยเล่นอะไรกันเนี่ย
อ่าสัตว์ประหลาดซูโคสิตอ่า
เลิกซูโคสิตก่อนมันโซนิกเทป
โซนิกเทปดี เทปยุ่ยซะหน่อยบอกก่อน เทปยุ่ยว้าเหมือนโซนิกเป็นมะเร็งผิวหนังไงไม่รู้
<laughs> เฮ้ย jump scare ได้ปะ
เลย
jump scare ไม่ได้เพื่อนๆตอนนี้เราเก็บไปได้ไม่ใช่เก็บไปได้ดิเหลือกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่เหลือแค่สี่ตัวใช่เราไปตามหาตัวที่เหลือกันไหมเออเอ้ยเดี๋ยวนะ
สี่ตัว ได้ไปตามหาตัวที่เหลือเลย
เดี๋ยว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 หยุดก่อนเฮ้ยตรงนี้ยังไม่ได้เข้ามาเลยเฮ้ยอะไรอะ Super Sonic
อะไร โอ้เจอพอดีเลย
Gold ทำไมเก็บไม่ได้อะ
ทำไมมันรับไม่ได้อะทำไมมันรับไม่ได้อะฮะ
เออ
อ้าว
โอ้ตายแล้วรับไม่ได้
bug เหรอ รับไม่ได้
รับไม่ได้
รับไม่ได้ไหวฉันไม่เอา
รับไม่ได้
โอ้รับไม่ได้เลยอะอะไรอะรับไม่ได้เลย
โอ้ย โอ้ย
รับไม่ได้ดูดิ
ช่วยแบบหยุดเล่นกันก่อนได้ไหม
เซ็ง ไม่ได้
มันกดไม่ได้ทุกคน Super Sonic Gold อ่ะสีทองอ่ะเออเพราะฉะนั้นเราต้องไปที่อื่นฉันว่านะต้องไปทางนี้ป่ะแกนนี่ทางนี้ยังไม่ได้มาเลย
ดูมันรับไม่ได้อะ
เออใช่ไม่คุ้นเลยทางนี้
ปึ๊บ อันนี้ข้างบนเหรองั้นเรามาอยู่ฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้กระโดดขึ้นมาเอ๊ะไม่มีแฮะขอบนี้ก็ไม่มีแสดงว่าเอ้ยนี่ไงสองอันเลยอยู่ตรงก้อนเมฆเนี้ยเนี่ยเหยียบก้อนเมฆเนี้ยถึงเลยนี่เฮ้ยชาโดติดคำสาปแล้วก็อีกอันหนึ่งนัคเคิลโอ้นัคเคิลอะไรคิเมริออนอะไรสักอย่างนี่ครับชาเวล อะไรสักอย่างเนี่ยอ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับตัวนี้ใครรู้จักช่วยคอมเมนต์บอกกันได้นะครับนี่ตัวนี้เลยแล้วอีกตัวหนึ่งอะไรนะเจ้าหมีชาโดติดคำสาปต้องเป็นชาโดติดคำสาป
นี่ป่ะใช่ไหม อ่าอ่า
ใช่นี่ไง
เหมือนหมาพันปักเลยเนี่ยดูดิ
หมาพันปักเหมือนตรงไหนเอามาเทียบกันสิ
ปักผสมชิสุตัวดำ
<laughs> ไม่เหมือน ไม่เหมือนเลย
เหมือนดูดิปักผสมชิสุตัวดำ
จริงเหรอเออเอ้ยเดี๋ยวอ๋อเพิ่งเห็นลูกตานี่ลูกตาเล็กมากสีแดงมี
ใช่
jump scare ป่ะเจ้าหมีกดสิ อุ้ยมี jump scare ราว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 อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะคุณยายขึ้นไปข้างบนสิ
เอ๊ะ มาแล้วยายจะ
อ่ะอ่ะอยู่ตรงนั้นอยู่ไม่ไม่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นไว้เออแล้วหันมาหาเราอ่ะเจ้าหมี jump scare พร้อมกันสามสองหนึ่ง ทั้งความมาลม ทำความเคารพ
ยินดีต้อนรับได้เจ้าพวกลูกศิษย์ทั้งหลาย บูชาฉันซะ
โอ้ย โอ้ยใครคิดพล็อตเรื่องติงตอง
บูชาปูชนียบุคคล
จะบ้าเหรอฉันยังไม่แก่ขนาดนั้นย่า
นี่ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราหยิบตัวโกไม่ได้ก็เหลือแค่อันเดียวดิใช่ปะเนี่ย
อ่า อันเดียวอันสุดท้าย
เนี่ย ทุกคนโซนิกโกเราเก็บไม่ได้เพราะฉะนั้นเหลืออันเดียวนะครับเป็นโลกอืมเป็นโซนิกที่เป็นโจรนั่นเองเดี๋ยวเราไปตามหาดีกว่า นี่มีใครเจอบ้างอ่ะอ่ะ
เออไม่เจออ่ะ
อ๋อคุณยายเจอไหม
ยายก็หาไม่เจอเหมือนกันน่ะ
อ่านี่ครับโรกนะครับเรายังหาไม่เจอนะครับส่วนตัวโซนิกโกเนี่ยคือเราเจอแล้วแต่เก็บไม่ได้แต่ว่านะตรงเนี้ยมันบอกว่าเป็นเกาะเห็นไหมเนี่ยเหรียญเนี้ย
ไหนดูหน่อยสิ นี่มันเหรียญนี่
ใช่ เออเกาะใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยมันวาร์ปขึ้นมา
โอ้มันวับวับมาได้ด้วยดูดิ
ใช่ใช่ใช่ขึ้นมาบนเกาะโซนิกได้เห็นไหมโอ้อ้าวคุณยายตก
ช่วยด้วยยายตกเกอ
อ๋อแสดงว่าตรงนี้น่าจะกับดักแน่เลยดูดิดีไงคือถ้าเกิดมุดตรงนี้ไปเป็นกับดักแต่ว่าไม่เจอไม่เจอตัวนั้นอ่ะเจ้าหมีเจอปะแถวนี้ไม่มีเลย
ไม่เจอ
ตรงนี้มีปะไม่มีไม่มีสายฟ้าสีแดงเก็บได้ปะไม่ได้เนี่ยครับทุกคนคือเราไม่เจอเลยใครเจอเนี่ยเนี่ยครับตัวนี้เลยโลกช่วยคอมเมนต์กันได้นะว่าพี่ผมเจอโลกแล้วอะไรอย่างนี้คอมเมนต์บอกกันได้เรื่อยๆเลย
อ่าเล่นรับตกเลย
กิน อ่ะทุกคนลากันเร็วบ๊ายบายแล้วอ่ะเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างใครใครชอบตัวไหนที่สุดเปลี่ยนร่างฉันนี่แล้วกัน
บ๊ายบาย วัวบอยวัวบอย
โซนิกเทป
โซนิกวัวบอย
ฉันเป็นเอ็ม
โอ้โหแต่ละคน
อ่า
อ่ะชอบตัวไหนก็บอกกันได้นะทุกคนบ๊ายบายไปแล้ว
จงดูค่ะ ว้า
โอ้ย
ว